สวัสดีค่ะ พบกับปิ๊กกี้มิซูค่ะ ที่ปรึกษาการขายสุธรมอเตอร์ศรีนครินทร์ค่ะ ด้านหลังของปิ๊กนะคะ เป็นรุ่น Xpander Cross ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัว เอช อี วี ที่ตอนนี้กำลังขายดีและเป็นกระแสอย่างมากเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นรถที่แต่งเสร็จแล้วแล้วพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะบอกก่อนเลยค่ะรุ่นนี้ในราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท จะเป็น เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทค่ะสำหรับตัวนี้เป็นของพี่เล็กนะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็จะมารับรถกับทางโชว์รูมสุธรศรีนครินทร์เร็วๆนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้พี่เล็กเลือกชุดแต่งอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าชุดแต่งสีเนี้ยพี่ยังไม่ได้มีการรีวิวนะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูค่ะสำหรับโปรโมชั่นคันนี้พี่เล็กดาวอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดนะคะ รับยาวๆไปเลย แล้วก็มาพร้อมกับแพ็กเกจ warranty ห้า ปีถึงใจนะคะ ให้ไปเลยฟรีๆนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะนะคะ ไม่เสียค่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็มีการรับประกันแบตเตอรี่ให้ถึง สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเรามีการตกแต่งอะไรบ้าง เริ่มจากฟิล์ม ฟิล์มรุ่นนี้นะคะ เป็นฟิล์มของ ไฮคูบราวเวอร์นะคะ เป็นเซรามิกด้านหน้าติด สี่สิบ รอบคันติด หกสิบ นะคะ ตัวนี้ช่วยกันแดดได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวอักษรอะคริลิกตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Xpander Cross นะคะ สีดำด้านแบบนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากได้เป็นสีดำด้านแบบนี้ก็สามารถเลือกได้ค่ะ ว่าจะเอาเป็นสีโครเมียมหรือสีดำตัดกับตัวรถนะคะถัดลงมานะคะของเจ้าตัว Xpander Cross นะคะ ตัวนี้เขาจะมีสัญลักษณ์ด้านหน้าของคำว่า เอช อี วี มาจากโรงงานให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เป็นชุดแต่งของ Sport Rider M สีฟ้าเลยนะคะ บอกได้เลยว่าสีฟ้าเนี้ยสั่งทำสีให้กับลูกค้าเลย ลูกค้าเลือกได้ระหว่างสีฟ้าสีแดงนะคะ หรือจะเป็นสีเดียวตัดกับตัวรถลูกค้าก็สามารถสั่งทำหรือเลือกสีได้เลยสำหรับ Sport Rider M ด้านนี้นะคะ ด้านหน้าของเขาก็มีคำว่า Sport Rider M ให้อยู่แล้ว แล้วก็ตัดด้วยเส้นสายสีฟ้าแบบนี้ตรงไฟ daylight นะคะ ไฟ daylight ด้านหน้าออกจะเป็นสีขาวๆนะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลตรงข้างนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ สีกาไฟตัดด้วยสีขาวค่ะ บอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ Xpander Cross นะคะ ก็มีมาพร้อมกับซุ้มล้อจากโรงงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดยางของเขาอยู่ที่ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ อันนี้เป็นยางจากโรงงานมาให้เลยนะคะ มีคำว่า Hybrid อี วี นะคะ แล้วก็ได้มีการติดตั้งนะคะ กันศาสตร์ด้านข้างทั้งหมด สี่มุม สี่แบบไปเลยนะคะ ในส่วนของด้านด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นชุดแต่งนะคะ งานของชุดแต่ง Sport Rider M สีฟ้าตัดขาวนะคะ สวยและดูคลาสสิกมากๆเลยค่ะสำหรับในรุ่นนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็เช่นกันค่ะ ก็ส่วนเสาฉลาม shark fin สปอยเลอร์หลังสีขาวนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม มาจากโรงงานนะคะ มีกล้องมองถอยหลังมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีเส้นกะระยะมาให้แล้วนะคะ ใส่ป้ายเลลิอานะคะ ทะเบียนลูกค้าสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เลย แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะปิ๊กได้มีการใส่ที่เป็นเซ็นเซอร์ถอย สอง จุดนะคะ เพราะรถ Xpander Cross ที่มาจากโรงงานนะคะ ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะคะ เราก็ได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าเผื่อลูกค้าอ่าอยากแบบว่าลาถอยแล้วมีเสียงแจ้งเตือน หรือมีอะไรที่มันกีดขวางนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็เป็นชุดสเกิร์ต Sport Rider M เหมือนกันค่ะ ตรงกลางเขาก็จะมีโลโก้ของเขาบอกให้ชัดเจนเลย แล้วก็จะมีสีฟ้าตัดแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของปลายท่อตรงนี้ลูกค้าสามารถทำการเลือกได้ว่าจะเอาเป็นปลายท่อเหลี่ยมหรือปลายท่อคู่นะคะ แต่ว่าคันนี้พี่เล็กเขาเอาเป็นปลายท่อคู่เพื่อให้มันดูสวยกับตัวรถและมีมิติค่ะ เดี๋ยวเปิดภายในดูอ่า ส่วนด้านด้านหลังนะคะปิ๊กก็ได้มีการใส่พรม หก ดี ให้กับลูกค้านะคะ แต่คันนี้ปูเต็มคันเลยแถวที่ หนึ่ง แถวที่ สอง และก็แถวที่ สาม นะคะ เป็นพรมอย่างดีแล้วตัดมาจากโรงงานงานดีนะคะ แต่ลูกค้าเลือกเป็นสีไวน์แดงเพื่อให้มันรับตัดกับตัวรถนะคะ สวยงามมาก แล้วก็แถมอุปกรณ์ถาดท้ายนะคะ งานแท้ของมิตซูให้เลยค่ะ ที่สำคัญรถรุ่นนี้ปิ๊กได้ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ รับประกันฝาท้ายให้ สอง ปีกันไปเลยนะคะ แล้วก็มีการทำประกันเพิ่มเติมคุ้มครองฝาท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในขณะขับขี่ถ้าเกิดอุบัติเหตุลูกค้าสามารถเคลมได้ค่ะ อ่า แบบนี้เลย เดี๋ยวลองเปิดฝาท้ายดูนะคะ อ่า ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ สามารถอ่ากดที่ด้านหลังก็ได้หรือจากรีโมทก็ได้ค่ะ แล้วก็มีปุ่มกดด้านบนตรงนี้นะคะ อ่า ในส่วนของภายในนะคะ เช่นเคยค่ะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้จากโรงงานแล้วค่ะ แล้วก็ม่านวัดตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะ มาพร้อมกับอ่าจอกลางขนาด เก้า นิ้วนะคะ สามารถเล่น Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แล้วก็หัวเกียร์แบบไฟฟ้าให้นะคะ มี Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้า มีโหมดในการปรับเปลี่ยนใช้งานถึง เจ็ด โหมดไปเลยนะคะ กระจกตัดแสงให้ออโต้อัตโนมัติที่สำคัญรุ่นนี้ปิ๊กได้มีการติดตั้งกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์นะคะ มาพร้อมกับ Memory Card เลยค่ะ กล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ตัวนี้นะคะ สามารถทำการบันทึกได้ทั้งหน้าและหลังนะคะ ภาพบอกได้เลยว่าคมชัดมากๆเลยค่ะสำหรับตัวรุ่นนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้มีการใส่ scuff plate ให้ด้วยทั้งสี่ด้าน แล้วก็ตัวถาดรองเท้าให้อีกชุดหนึ่งเลยนะคะ จัดเต็มแถมกันไปฟรีๆกันไปเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิว Xpander Cross สองพันยี่สิบสี่ รุ่นนี้ โปรพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนยาวนานถึง สี่สิบแปด งวดกันไปเลยค่ะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน ห้า ปีปีก็สามารถทำให้กับลูกค้าได้นะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ราคาตอนนี้ยังเป็นราคาปกตินะคะ เก้าแส แสนสี่หมื่นหกพัน บาท หลังจาก เจ็ด เมษายนเน้นย้ำ เจ็ด เมษายนไปแล้ว ราคาจะปรับเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจหรืออยากได้โปรโมชั่นทดลองขับนะ ลูกค้าสามารถมาได้ที่โชว์รูมสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะคะ ลูกค้าเก่าก็ได้สิทธิพิเศษนะคะข้าราชการพนักงานบริษัทได้หมดเลยออกได้ทุกอาชีพนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะพี่ก็ขอฝากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสำหรับรุ่นนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ในช่อง YouTube Sale Picky ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงก่อนจะจบคลิปนี้ เดี๋ยวพี่จะให้เบอร์ติดต่อด้านล่างนะคะ เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ ค่ะ หรือทักมาหาปิ๊ก ไอ ดี Line P I C K ห้า สาม สาม ห้า ค่ะ แล้วพบกันค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.